สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมี Pink Princess นะคะไซส์นี้ประมาณนี้นะซึ่งข้างล่างก็บางต้นก็อาจจะมี ต้นเล็กๆอีกนะคะ ประมาณนี้นะไซส์กระถาง5 นิ้ว 6 นิ้วนะคะ อยู่ที่450รวมส่งนะคะ นะมันจะเป็นฟอร์มกกนะคะด้วยนะแต่บางอันก็ไม่กอนะคะ แล้วก็ขายเท่ากันหมดนะคะ450รวมส่งนะคะ อันนี้สำหรับ Pink Princess นะคะมีหนึ่งมีกระถาง1นะคะ กระถาง2นะคะ กระถาง3กระถาง4กระถาง5นะคะที่ออกสีแบบเยอะๆแล้วเนาะ แล้วก็นี่ค่ะกระถาง6นี่นะคะ นี่กระถาง6นะมีประมาณนี้อ่ะส่วนนี้กระถาง7ดูสิค่ะเยอะแยะมากมาย นะคะ ใครสนใจต้นไหนก็แคปมานะคะ450รวมส่ง แล้วก็มีซิลเวอร์คลาวค่ะมาดูกัน ซิลเวอร์คลาวต้น ประมาณนี้ ให้ดูกันเนี่ยค่ะไซส์ประมาณนี้ ใบเท่าฝ่ามือนะคะกระถาง8นิ้วนะคะแบบนี้นะคะ มี1 2 3 4เมื่อประมาณใบใหญ่ๆมีประมาณ5กระถางนะคะ ราคา500รวมส่งค่ะนี่นะคะ500รวมส่ง สำหรับซิลเวอร์คลาวนะคะใบใหญ่ๆแบบนี้ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปค่ะ ส่วนนี้เป็นมอนเพาะเมล็ดนะคะ มอนสเตอร่าไจแอนท์นะคะเพาะเมล็ดนะคะก็อยู่กระถาง6นิ้วเนาะไซส์ประมาณนี้นะคะพวกนี้นะ กระถางละ150รวมส่งนะคะ ประมาณนี้มีประมาณ10กระถางนะคะสำหรับไซส์ประมาณนี้ ส่วนนี้คือฟิโลใบมะละกอนะคะทุกคนนี่นะคะใบมะละกอจะอยู่ราคาที่250 บาทรวมส่งนะคะมีเยอะมากนะต้นโตๆแล้วแบบนี้เลยนะคะเนี่ยต้นโตแล้วนะคะ250 บาทรวมส่งนะคะมีประมาณ20กระถางค่ะ ส่วนนี้เสือพานนะคะ บอนเสือพานนะคะ ไซส์ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเอาให้ดู ว่าใบก็จะมีแบบใบโตๆแบบนี้นี่อย่างนี้แล้วนะคะ อยู่ที่180 บาทรวมส่งนะคะบางกระถางนะคะที่เล็กๆหน่อยแต่จะมี2ต้นนะคะแบบนี้180 บาทรวมส่งค่ะมีเยอะเลยนะคะ ส่วนนี้เบอร์กินนะคะก็จะคัดสีประมาณนี้ให้นะคะนี่ที่มันขาวๆเยอะๆแบบนี้แล้วนะคะ กระถาง8นิ้วนะคะส่งไปทั้งกระถางนะคะอยู่ที่320รวมส่งค่ะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ